อืมเป็นบทเรียนที่สนุกไหมวันนี้สนุกไหมบทเรียนวันนี้สนุกไหมเปสนุกค่ะหนูได้ฟังหนูก็สนุกแต่หนูคุยกับแฟนหนูหนูรู้เรื่องไหมเขาก็รู้เรื่องแต่หนูคุยกับคูไม่ได้มันตื่นเต้น <laughs> <laughs> คุณฟอกโอกคคุณฟอ็อกอาวันนี้คุณได้ไปทำงานไหม Did you work today Yes I work today โอเค How many hours mm hmm. กี่ชั่วโมงล่ะทำงานวันนี้ About eight, eight hours. 1 hour 1 hour Ah what time <Yeah. S 1> Did you start What time did you start working today เริ่มทำงานเวลาไหนเริ่มทำงานวันนี้ I start work at เ3 0 AM ์3 0 AM เก่งแต่ว่าเ3 0 AM ซึ่งมันอิสิตฟ้าฟอร์ม home มันไกลาจากที่ทำงานคุณไหมยูเออคอมพานี about three uh, k i l o m e t e r by motorcycle อ๋อตอบเลยยาวเลย่เก่งแต่ว่า yes <laughs> คุณยายเลี้ยงเก่งแต่คุณยายเลี้ยง by motorcycle อ่า e yourself คุณขับไปคนเดียวไหม ขี่มอเอไซค์ไปเลยไหมว้าวอินแบงคอกไหมอยู่ในกรุงเทพอยู่ที่ไหนอินแบงคอกลาดกระบังโอ้อินแบงคอกลาดกระบังอิสอ t สท f f i ฟิกแจมอินเดอะมอร่รถติดไหมท ر ฟิกแจมอินเดอะมอร์นิ่งว้าวอ๋อโนมันเป็นทุนทำงานเอาไม่ค่อยติด อ่ะเป็นย่งเกี่ยวก,กับอะไร What about your อ่าคัมภีร์เป็นยังไงบริษัทของคุณ What about your companyI I work for Japanese company อ๋อ about อ่าอะไรนะ design and machinery uh, design and machine. yes. อ่า design and assembly machine อ่าพวกเครื่องจักรใช่ไหมเครื่องจักรว้าวอ, <Wow. S 2> ออกแบบและผลิตเครื่องจักรโอ้ oh, design and เขาเรียกว่า produce machine okay. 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 oh, to sell in the abroad ขายต่างประเทศไหม to sell in the uh, abroad In Thailand h uh, to sell in Thailand มันเกี่ยวกับอะไร what about the machine เป็นเครื่องจักรเกี่ยวกับอะไร what about the machines อ่าผลิตรถยนต์แล้วก็ผลิตฮาร์ดแวร์ของคอมพิวเตอร์นะคะร์ดแวร์ of computer แอนออโตมอไบโอฮัทอ่าแล้วก็เป็นออโตมอไบเอเกี่ยวกับเครื่องยนต์ออโตมบไบโอออโตมอไบโอโอเคสุดยอดจริงว่ะออโตมอไบโอ How long คุณทำงานที่นี่ยาวไหม How long have you worked here เท่าไหร่แล้วกี่ปีแล้ว How many years กี่ปีแล้ว About nine yearsAbout nine years wowYes Oh Is it good for your salary ดีไหมสำหรับเงินเดือนของคุณ For you สำหรับคุณ you think is good okay i i i think good oh i think good แล้วช่วง in during covid 19 how about your company ในช่วงโควิดมันเป็นยังไงบริษัทคุณมันมันมันก็คงอะไรนะไม่มันมันเรื่อยอะค่ะคุณอ๋อมันมันมัน is okay อ่ะมัน is okay มัน not bad ไม่แย่ is not bad มันไม่แย่ is not bad like many company เหมือนกับบริษัทอื่นๆ okay S <S <S แล้วคราวนี้ทำไมว่าา h ่า uh, uh, how do you how did you know คุณรู้ได้ยังไง how did ah uh, how d i you know your boyfriend first time คุณรู้ได้ยังไงกับผู้บ่าวของคุณ from Germany from ประเทศอะไรนะผู้บ่าวคุณอะเอเดนมาร์ก uh, <Denmark. S 1> uh, from นมากไซต์ไอออนเว็บไซต์ไทยคิวปิดอ๋อไทยคิวเพจโอเคไทยคิวเิดเว็บไซต์แอปแอปพลิเคชัน yes, <Application. S 2> yes. สุดยอดมากนะครับเนี่ยพูดได้เลยไทยคิวพิตตอนนี้ก็คุยตอนนี้คุยกันกี่ปีแล้ว How many m o y t h ม to know him? กี่เดือนแล้ว about about t h r months three months, three months.